สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ กับเช้าวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคม 2564 นะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับ ก็จะนำเพื่อนๆมา ดูนะครับ ระหว่างแสงแดดกับทุเรียนช่วงหน้า หนาวนะครับ หน้าหนาว ช่วงนี้นะครับ ทางตะวันเนี่ยก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็จะเฉียงๆนะครับเพื่อนๆเฉียงๆลักษณะ 45 องศานะครับ มันจะไม่มา ตอนเที่ยง มันจะไม่มาตรงที่หัวเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับ ดูด้านนี้นะครับเพื่อนๆด้านนี้ผมอยู่ที่ใต้นะครับ ช่วงกลางวันเนี่ย ก็คือแสงแดดเนี่ย จะส่องที่ จะไปที่ต้นทุเรียนนะครับเต็มๆด้านนี้นะครับ ด้านนี้ใบจะออกเหลืองหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆ ใบเหลืองเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ทิศใต้ทิศเหนือนะครับ ส่วนด้านนี้ทิศเหนือนะครับ ใบทุเรียนก็จะเขียวนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ จะออกเขียวๆนะครับ นี่ก็คืออาการปกตินะครับที่สวนนะครับที่สวนผมนะครับผมจะไม่ตกใจนะครับเพื่อนๆตราบใดนะครับตราบใดที่ทุเรียนเนี่ย เขาจะมียอดออกมาใหม่เนี่ยตาใบเนี่ยครับนี่นะ มันจะออกตาใบมานะครับเนี่ย ออกมาเพื่อที่จะทดแทนกันอยู่แล้วนะครับ อีกสักหน่อยนึงก็จะเป็นช่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าแล้งนะครับมันก็จะเป็นปกติธรรมชาติของเขานะครับผมจะไม่ตกใจนะครับเพื่อนๆ อันนี้ใบเหลืองก็ มูซันชิงมันก็จะออกเหลืองหน่อยนึงนะครับ ก็เป็นปกตินะครับของเขานะครับ เพราะว่าที่สวนจะไม่ได้อยู่ในร่มนะครับจะไม่มีอะไรพรางนะครับเนี่ยกลางโล่งเลยครับโล่งแจ้งนะครับ ผมจะไม่ตกใจนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะมาดูดินกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่คือ ที่สวนให้น้ำไปนะครับให้น้ำไปเมื่อ3 วันที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็เว้นมา2 วันนี่ครับเว้นมา2 วันนะครับเนี่ย ดินจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆดินยังมีความชุ่มอยู่นะครับ นี่ครับยังมีความชุ่มอยู่นะครับวันนี้ก็ จะให้น้ำในลักษณะที่ว่าเป็นผิวๆนะครับ ผิวหน้าดินนะครับ ก็จะไม่แฉะนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเขาชุ่มอยู่แล้วนะครับ ก็จะให้แบบ ผิวๆหน้าดินนะครับก็สักประมาณ5นาทีนะครับเพื่อนๆแค่นี้นะครับ วันนี้วันที่4นะครับของการให้น้ำเนี่ยนะครับก็คือ เว้นมา ให้มา3วันแล้วเนี่ย เว้นมา2วันอ่ะวันนี้วันที่4นะครับก็จะให้น้ำนะครับ ก็คือการให้น้ำเนี่ยก็จะสังเกตที่โคกเป็นหลักนะครับเพื่อนๆที่สวนผมเนี่ยนะครับ ก็จะสังเกตที่โคกเขาเป็นหลักนะครับ ถ้าโคกเขาโคกไหนนะครับ ไปดูนะครับ ถ้าโคกไหนดินเพราะว่าดินเขาจะไม่เหมือนกันนะครับดินแต่ละโคกเนี่ยที่สวนผมทำเนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนกันโคกไหนที่มันแฉะไปเราก็ลดลงมานะครับหรือไม่ก็ไม่ให้เลยนะครับก็แค่ผิวๆหน้าดินให้เขาเนี่ยใช้สายยางใช้อะไรพ่นก็ได้นะครับที่สวนผมจะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆผมจะไม่ตกใจนะครับเนี่ยเกี่ยวกับใบเหลืองเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับเขาจะขึ้นมาทดแทนกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆใบ แตกตามตาใบเนี่ย แต่ถ้า เมื่อไหร่ที่ไม่มียอดขึ้นมาเนี่ยอันนั้นน่าเป็นห่วงอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปกตินะครับ ใบชุดนี้นานแล้วครับเพื่อนๆนี่นานมากนะครับ มูซันชิงต้นนี้นะครับ ต้นที่ นั่งนานนะครับ พอมา ขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย โตนะครับโตขึ้นเยอะเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยลำต้นก็โตนะครับส่วนฟางข้าวเนี่ย ผมจะไม่ไปนี่นะครับ ไม่ไปทำให้มันหนาเกินไปนะครับก็พอบางๆเนี่ยก็ให้มันแสงมันส่องถึงนะครับก็ทำประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับ ก็ไม่ไปตกใจนะครับเกี่ยวกับใบเหลืองเนี่ยนะครับ ส่วนมากนะครับส่วนมากก็ ทุเรียนมือใหม่ที่ปลูกนะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันแต่ผมก็ปลูกมาก็จะ2 ปีแล้วนะครับก็ผ่านมา หลาย <laughs> ก็ผ่านมา หนาวนะครับ2 ฝน2 ฝน2 หนาวนี้นะครับแล้วก็แล้งต่อไปก็จะเป็นแล้งที่2นะครับเนี่ย ครบรอบ2นะครับ ก็ ส่วนมากนะครับที่ทุเรียนตายทุเรียนใบร่วงใบหล่นเนี่ยก็ เพราะหน้าหนาวนี่นะครับเพื่อนๆหน้าหนาวนี่ค่อนข้างที่จะระวังยากอยู่นะครับแต่ก่อนผมก็เจอนะครับ ก็คิดว่าอากาศมันแห้งเนี่ยนะครับอากาศมันแห้งหน้าหนาวแห้งเข้าใจว่ามันแห้งแต่ไม่ใช่นะครับ ช่วงกลางคืนเนี่ยอากาศมันจะชื้นนะครับเพื่อนๆมันจะชื้น พอกลางวันมันแห้งแล้วก็ร้อนนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ไปปลูกเนี่ยก็ มันแห้งก็ให้น้ำให้ชุ่มเลยให้แฉะเลยเนี่ยนี่ไม่ใช่นะครับ นี่ก็คืออันตรายมากนะครับเพื่อนๆทุเรียนมีโอกาสที่จะใบร่วงใบหล่นแบบเป็นลักษณะเป็นซันเบิร์นนะครับก็คือ การดูดน้ำเนี่ยก็คือน้ำเกินว่างั้นครับง่ายๆน้ำเกินนะครับน้ำเกินมันก็ดูดมันก็คลายน้ำอย่างเงี้ยนะครับใบ สภาพใบแห้งพอใบมันแห้งใบอะไรมันก็ร่วงหล่นไปหมด การฟื้นตัวมันก็จะยากนะครับเพื่อนๆนี่นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ ทุเรียนมูซันชิงเดี๋ยวผมจะนำเพื่อนๆมาดู2ต้นนี้ที่เป็น เมื่อเช้าล้างหน้าใบให้นะครับ ต้นเมื่อกี้ไม่ได้ล้างนะครับ ต้นเป็นทุเรียนใบเหลือง2ต้นนี้นะครับนี่ ที่ผมแก้ไขนะครับนี่ ก็คือนี่นะครับเมื่อเช้าผมล้างหน้าใบให้นะครับตอนนี้ก็มีใบเหลืองใบอะไรเนี่ยใบแก่เขากำลังจะ ร่วงหล่นไปนะครับ เมื่อเช้าล้างหน้าใบให้นะครับก็คือตอนเช้าๆมีเวลาก็มาล้างนะครับ ใช้สายยางฉีดก็ได้นะครับใช้ถังพ่นก็ได้ครับ ผมจะทำอย่างนี้เนี่ยดินนะครับ ดินยังชุ่มนะครับเพื่อนๆนี่นะ ดินนี่ก็ให้น้ำมา เว้นมา2วันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ปั้นตุ๊กตาได้เลยครับเพื่อนๆนี่นะ ไม่ให้น้ำนะครับ วันนี้จะไม่ให้น้ำนะครับก็คือเว้นมา2วันนี้ไม่ให้ ก็คือน่าจะเว้นไป3วันนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ นี่ครับก็ฟางก็ไม่ได้หนานะครับเพื่อนๆนี่แดดส่องนะครับนี่ไม่หนาเกินไปนะครับนี่นะประมาณนี้นะครับนี่เห็นดินนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็ ความชื้นก็ถ้าเยอะไปไม่ดีนะครับส่งผลไม่ดีต่อทุเรียนนะครับเพื่อนๆที่ผมปลูกมาเนี่ยครับ นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ